สวัสดีจ้าแล้วน้า้วสกลจ้าแล้วน้าก็กินอาหารเช้าค่ะกินอาหารตอนเช้าจ้าสวัสดีจ้าแลวน้าข้วสกลจ้ามาจ้าแล้วน้าก็กินพังของกะกินอาหารเช้าจ้า เสือกเป็นข้อย่างเงนจะนเสียเสียไล่ไล่แนุมครับชกโกแลบอยสบอยม่ลกซึความไม่ไม่

แล้วหน้า,นา,นาก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วกะเลยไมนทำอะไรนั่งกินจา้าช็โกแลตกิน,นหวาน

น้ำจิม้มน้ำจิม้มไก่หน่ตามด้วยผักย่างก็จังอันกินหมูกระทะย่างจ้ะจังกระทะย่างย่างน้วหหมกว่า ว่าเพาเอามันนังจางไปเลยจ้ะกานั่งกินขังหน่อโอเคยมันนี่มันกสบาว่าอุ่นั่งสบายอกาบมันเย็นจ้ะ มันจะเขาแล้วดูใบไม้ผลิลูกชิ้นแล้วกันตามล้วยผัก <c oughs> เมื่องเงินอืมจะดีมากกันสิเห็นอย่างน่้ต้องถามคนกลางไปกินอย่างมันอีวันสุกุลุ่งเยไมองทุกคนจ้ะอ่งก็ไปหาซื้ออยังไม่ลูกกินละจ้าวันสุกเนาะ เพื่อนพิชาซื้อของไปหั่นล้าในรับรถไปหั่นล้าเลยจ้ะรอลูกสาวบ่ายโมงเพิ่งจะไปน้ำแม่สาวเอ็นลเอ็นเยอะดิจ้ะ Phần tốt bọn nó no đang thay chả, vẫn tốt bò tặng kìm cưng mặt cả, ra mặt quá đẹp a liền nhét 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 luôn sạch nhẹ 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 mù mù Tốt bùm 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 mù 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 phạm, mù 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 สามีรัตนาอยู่บ้านแล้วก็อะไระอยู่บ้านนะา <c oughs> าแล้วกััลนางอยู่บ้านไงใส่หัวใบใส่หัวสามีร,ารัตนาทำความสะอาดรถกีบรถ bữa đại nha ingen skulle gilla idén. Mamma, jag hết ut hết av tonskolan där. Så ordur ไม่มองอันอื่นเห็ดข้าเจา้าเนาหน้ามึงโอเ้เห็ดเห็ดเพิ่มวันข้เจ้าแม่ดอกตุ้มตุ้มตุ้มตีมเนี่ยโอ้ยหลายครับแต่ว่าอยู่นี่เกิดบ่หลายเนาะปีนี้บ่ค่อยหลายเห็ดเห็ดดำกับเพร่อยเกิดมองหน้าจนามมาินางมาซอวมึงหยุดจ้ะอื่าไม่รา ปั่นจกักรยานไปด้อยสิว <c oughs> ันทีฬาจะน่าสิงยางจ้ะยางไปทางรัดพายางไปทางยางไปทางรัดยางออกกันล้างกายนากจ้ะปั่นจกนักรยานมาสิจักรยานกับมีดเลยจ้ะมอไส้กับมีอยู่มอไซ้หมอไส้รูไส้อะป่อมอไส้รูไส้ก็กกต่อ นี่ดูจ้ะแล้วหน้าไปไปนั่งเล่าสิครับอย่า <c oughs> หัวจะห <c oughs> ลรูดกับค้นผสมกันจ้ะรูดกับค้นมันค้นหน่อยก็โลกรูดจ้ะย่างกับว่าถึงขากันเลยย่างกับว่าถึงจ่าสิล,ล่มลองรูดซ้ำ อ๋อไซมันหนักมันคือยังอยู่บ้านในเมืองไทยได้จ้ะมันก็บ่ได้มันก็ยังได้แหละมันแค่น้อยอยู่โมลไซเพิ่นขาเงายเนาะเป็นก็ยังได้แล้วันใหญ่แม่นักสิลมเพิ่นหัวหล่อภาษาเราบอกเลยน้ำแม่คือดื่มกินจ้ะย่างแม่ลม เอาเบอร์จะเานะน่ารับเอาเบอร์ละครับเบอร์ล่ะพัวให้ขับกับขับรถจ้ะจากนี้เราจะน่าเราขับให้เมียนได้จ้ะเราเป็นคู่สอนขับรถให้พระรยาอะลูกะอยู่เมืองหนองท่าจะทํามันไปขับทีหรือว่าเลี้ยนขับรถเนี่ยท่ากับไปมองศูนมองชื่อเขามีเลี้ยนมะครขับรถทำสั้นขับรถนะจ้ะ ขาพ่อเขาทําศิลแล้วเขาสมัครแล้วเขาทําศิลปแล้วเขากลับไปร้านเขาก็สิมีป้ายเขียนว่า h ั r คับรถดแม่จ้าเออเอเอรอันแบบมีสแต่มีสั้นว่าอันรดขันนี้เลี่ยนครับรถว่ามีสั้นนะจ้ะเอาติดไว้ด้านหลังอันคนรดขั้นอื่นเขาเจ้าก็สิบบอบีบแต่ไรจ้ะยูนีเขาเจ้ามีมาายยาดดันระยะนะจ้ะมีทา้งสวิเดนเขาหั r คับรถนี่ถ้าเขาเจ้าขั้นใด เห็นนี่เข้าเจ้ากสิอันเปิดไฟเลี้ยวแซงเขาไปก่อนจ้ะขาเจ้าสิบลิงเขาเด้จ้ะข้าเจ้าสิบอ๊อบบแต่อะไรตอนรัตนาเรียน h a ข d ครับนะจ้ะขาเจ้าสิบอ๊อบบีแต่อะไรเด้ออันนี่เข,า,า,า,ขาเจ้ามีมรยายจ้ะขาเจ้ากสิเห็นไปเออต้องขับช้าๆนะเพราะว่ารถข้างหน้าเขาเรียนขับรถอืมตอนรัตนาัิเรียนขับรถไปกับผัวอืมถามมึงใครพ่อครับ ตอนแร้กับขับย่ำแถวมู่บ้านเลยแกเขา่มมีกข้าไปแายประชวงดูเข้าไปติดหางเมียเนี่ยกะนั่งเพื่อนกระนั่งขางๆอืมอมาเป็นคู่สอนนะประช่งห้องลงเรีกันมันเนว่าห้าอย่างนี้เล้อ่้ ขับไปเลยบอคือเมืองไทยบ่ได้ดได้จ้ะบ่ได้จ้ะต้องมีคนนัน่งคนคุณคู่นั่งนั่มอืมคู่ซอนขบับรถต้องนั่งขางๆนั่มสีป่ปอยให้นั่งเลี้ยงขับรถไปตะลืดตะเลอะบารูอีหนูอีนเนะเบ่ได้ดได้จ้ะอยู่หนีเ้าต้องหู้เออถนนใหญ่สมุทรล้านนาขับไปเออขับรถไปอยู่ สรยถนนไงญ่นถนนถนนไงน่ะรถขั้นอื่นสีรล้อสี่ล้อรถรัตนาพานไปกนเขาถึงจะแวบไปตามหลังจ้ะถ้าเป็นซ้อยน้อยนรอยลัตนาก็ต้องล่อล่อให้รถซ้อยน้อยนอยออกไปกรนี่คือกดไม่ทด้สมิเดนจ้ะอร้อยไห่ครับมองไหนให้เขาให้จอดมาจะมีป้ายอ่านย่าอ่านหนังสือต้องอ่านหนังสือนะจ้ะ มันจะไม่เป็นภาษาแต่ภาษาภาษาอังกฤษถ้าไปสอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้น่าครับนั่งก็บมาได้กิ้งว่าอืนถอยหลังมาจากก็บมได้ว่ากิ้งหลายบอ่พอพ่อถอยหลังใดก็บมได้ว่ากิงมากอืมนรครับไปตะ บ่ได้ว่ากระเคาะขับได้จ้ขับได้ขับได้อยู่ซยหลังก็ได้อยู่จ้ากับบ่ได้ว่าเก่งคือคือสามีจ้ะกับบ่ได้เก่งคือสามีและลูกลูกจ้ะพ่อขับไปได้จ้ะลูกไปนั่นไปนี่ได้ไปบ้านแดงแน่แล้วก็ลับมาบ้านแล้วก็ไปนู่นไปวายหน้าอหมขับไปนั่นสิขับไปได้จ้ะไปซื้อของนั่นสิยากขับเรื่อบ่อยากอหนังนั่นสิจ้ะ หล่ะจ้ะล้วก็มากระทำถ้ำคลิปจากวันนี้ก็เลยมานทายคีมเอฟซีมามาเนี่ยมาสาวรับกินแล้วนะทำอะไรอยู่จ้ะกระเหลืออยู่ไม่กับอีกเครื่องแล้วจ้ะแล้วก็เหลืออีกชิ้นหนึ่ง่ามีกับยูบานจ้ะเมื่อไเขาอยู่ต้องกับกิฟต์ของโลดจ้าทำความสะอาลของโลดจ่าทำความสะอาดบ้านจ้ะไปใส่บุกคยูบานกับบุรีว่ายูบานบุรีนางคุยกับเนี่ยนางคุยบานในจแล้วกับถ้ำนนท์ถ้ำนี้ก็ก็แก๊กๆนะจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอบกดไลค์กดแชร์หรือติดตามรัตนาการุสาเยียดินได้จ้าขอ,ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย